กราบสวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เราอยู่กันกับกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้ไม่ได้มาเล่นเกมนะ แต่จะขอมาพูดอะไรสักหน่อยนะครับ กับประเด็นของการเล่นเกมของเด็กๆเนี่ย คือเกมกดเนี่ยมันเพิ่งจะมีในบ้านนอกเนี่ย ก็เริ่มเริ่มในยุคของผมนี่แหละครับ ถ้าเป็นคนอายุ สี่สิบห้าสิบ เนี่ย สมัยก่อนเป็นเด็กเนี่ยงานอดิเรกของเขาก็คงจะแบบอ่านหนังสือนะ นิยาย ฟังวิทยุ ฟังวิทยุแบบเล่านิทานอะไรเงี้ยนะครับ เล่าละคร ละครวิทยุอะไรเงี้ยนะ หรือนานๆหน่อยมันก็จะมีหนังกลางแปลงนะ มาฉายนะครับ พวกหนังขายยานะ บ้านไหนรวยหน่อยก็อาจจะมีทีวีนะครับ ก็อาจจะพอได้ดูละครบ้างนะ หรือบางคนนี่จะต้องแอบไปที่ตลาดนะ แบบบอกแม่ว่าไปจ่ายตลาดอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปนั่งดูทีวีตามร้านค้าในตลาดนะครับ จนทุกวันนี้คนบางคนอายุเยอะแล้วนะ แต่ความสุขเล็กๆน้อยๆคือการดูละครการอ่านนิยายเนี่ย แต่เขาก็จะไม่รู้จักว่าเกมคืออะไรนะครับ เกมมันก็คือนิยายหรือว่าหนังหรือละครนี่แหละนะ แต่มันเหนือกว่าพวกนี้ก็คือเราเนี่ยสามารถเล่นหรือแสดงเป็นตัวละครเอกของเรื่องนั้นได้นะ เคยไหมเวลาเราดูละครเนี่ย เฮ้ยพระเอกทำไมมันโง่จังวะ ทำไมไม่ทำแบบนี้วะ เฮ้ยตัวร้ายมันหลอกมึงแล้วนั่นน่ะ อะไรเงี้ยนะครับ แต่พอเรามาเล่นเกมเนี่ย เราบังคับได้ไง ว่าจะให้พระเอกมันตัดสินใจแบบนี้สิ ทำแบบนี้สินะครับ มันก็เลยสนุกกว่านะ มันเข้าถึงอรรถรสของเนื้อเรื่องมากกว่าการนั่งดูหนังนะครับ เด็กๆก็เลยจะชอบเล่นเกมนะ ทีนี้มันก็มีคนพูดออกทีวีไง ว่าเกมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำลายสมองนะครับ แต่บางคนก็จะบอกว่าเกมเนี่ยมันเสริมสร้าง ไอ คิว เด็กนะ อะไรเงี้ยนะครับ แต่ผู้ใหญ่อ่ะ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาเข้าไม่ถึงเทคโนโลยีไง เขาไม่รู้จักอะว่ามันคืออะไรนะครับ ผู้ใหญ่บางคนเขาก็จะแอนตี้เทคโนโลยีด้วยนะ แอนตี้คอมพิวเตอร์ แอนตี้เครื่องอะไรต่างๆ อะไรเงี้ยที่มันเสียบปลั๊กได้นะ เขาก็จะแอนตี้เกมไปด้วยนะ พอเห็นเด็กๆเล่นเกมปุ๊บ เขาก็จะรู้สึกไม่ดีละ มันก็จะมีบางคนบอก เนี่ย เล่นเกมแล้วทำให้ก้าวร้าวนะ แต่พอเรามาดูในชีวิตจริงเนี่ย คนที่ก้าวร้าวส่วนใหญ่เล่นเกมไม่เป็นด้วยซ้ำไปนะครับ ความเครียดนะ ผมว่าที่เป็นต้นตอของความก้าวร้าวนะ หลายคนเครียดกับงานนะ แล้วก็กลับมาระเบิดที่บ้านอะไรเงี้ยครับ แล้วก็โทษนั่นโทษนี่ไปทั่วนะ จริงๆเกมเนี่ยมันก็มีหลายประเภทนะ เกมส่วนใหญ่ก็จะเสริมสร้างทักษะด้านประสาทนะ ความเร็วการสังเกตอะไรเงี้ยนะครับ แม้แต่เกมแนวแข่งขันนะ เกมกีฬา เกมต่อสู้ เกมสมรภูมิรบอะไรเงี้ย พับจี อย่างเงี้ย มันก็ฝึกประสาทสัมผัสนะ ฝึกหูตาให้ไวอะไรเงี้ย ฝึกการสังเกตนะผมว่านะ แต่มันก็จะมีเกมที่ล้ำขึ้นไปอีกก็คือเกมพวกแนว puzzle นะ เกมแก้ปริศนาอะไรเงี้ยนะครับ อย่าง Tomb Raider อย่างเงี้ย หลายคนอาจจะเคยดูหนังนะ ลาล่าคอฟนะ แองเจลิน่าโจลี่นะครับ เวลาเขาเข้าสุสานไปอะไรเงี้ย ไปเอาสมบัติอะไรเงี้ยนะครับ มันก็จะมีต้องให้แก้ปริศนานั่นนี่นะ คือจริงๆพวกนี้เขามาจากเกมนะ เดิมทีมันเป็นเกมก่อนแล้วเขามาทำเป็นหนังนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเด็กเวลาเล่นเกมเนี่ย เขาก็จะต้องคอยแก้ปริศนานะ ต้องคอยคิดว่ามันจะแก้ยังไง มันจะเข้าไปเอาของยังไงอะไรเงี้ยนะครับ มันทำให้เด็กที่เล่นเกมเก่งๆเนี่ย เขาก็จะมี logic ในการคิดวิเคราะห์นะ ซึ่งผู้ใหญ่หลายคนไม่มีนะครับ ไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่า logic คืออะไรนะ เพราะเขาไม่มีไง คือบางคนนี่ต้องออกคำสั่งอะทำตามคำสั่งอย่างเดียวนะ แล้วในสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีอินเทอร์เน็ตไง เด็กบางคนนี่เล่นไม่ผ่านนะ เกมที่แบบต้องแก้ปริศนาเยอะๆเนี่ย ไปไม่ได้นะ มันก็จะมีหนังสือขายนะครับ พวกหนังสือบทสรุปเกมอะไรเงี้ย วิธีแก้ปริศนาเนี่ย เล่มหนาๆเลยนะเมื่อก่อนนะ ก็จะมีเด็กซื้อกันนะ เราไปโรงเรียนนี่ก็จะมีคนเอามานั่งอ่านอะไรเงี้ยนะครับ แต่สมัยนี้นี่ Google Search เลยครับ มาเป็นคลิปเลยเดี๋ยวนี้ พูดถึงหนังสือบทสรุปเกมนะ มันก็จะมีเกมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นแนวที่ผมชอบมากที่สุดนะ ก็คือเกมแนว อาร์ พี จี นะ เขาเรียกว่าเกม Role Playing Game นะ ในสมัยผมเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าเกมภาษานะครับ คือมันเป็นเกมเนื้อเรื่องอะ เรื่อง เรื่องของเรื่องคือมันเป็นเกมเนื้อเรื่องนะ แล้วเราต้องแสดงเป็นตัวเอก แสดงเป็นพระเอกอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เล่นไปตามเนื้อเรื่องนะครับ ทีนี้มันจะมีเฉพาะเวอร์ชั่นภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษไง สมัยก่อนอ่ะ มันไม่มีภาษาไทยนะครับ ทีนี้พอเราอยากเล่นเนี่ย <laughs> มันต้องมีดิกชันนารีนะ แปลกันไปตลอดทั้งเกมนะครับ เราอยาก คือมันต้องรู้อะว่าตัวละครมันพูดว่าอะไรกันบ้าง เนื้อเรื่องมันเป็นยังไงอะไรเงี้ย มันถึงจะเล่นต่อไปได้นะครับ เขาก็เลยเรียกว่าเกมภาษาไง แล้วมันก็ทำให้เด็กที่เล่นเกมพวกเนี้ย เก่งภาษาอังกฤษไปด้วยนะครับ ในสมัยนั้นเนี่ย คือใครเล่นเกมภาษาได้เนี่ย คือภาษาอังกฤษนี่คล่องปืออะนะครับ ไม่ต้องไปเรียนพิเศษอะ แล้วมันจะมีบางเกมที่มัน <laughs> มีแต่ภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ ไม่มีเวอร์ชัน ยู เอส อะไรเงี้ย คือตอนนั้นนี่ผมต้องแบบ แปลญี่ปุ่นเลยอะ สมัยนั้นเล่นอะ คือเริ่มอ่านคันจิ เริ่มอ่าน ไอ้พวกฮิรากานะอะไรเงี้ยเป็นนะครับ ขนาดนั้นเลยนะ เนี่ยมันคือประโยชน์ของเกมนะผมว่านะ และที่สำคัญที่สุดเนี่ย เด็กที่เล่นเกมเป็นนะครับ เขาจะมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆนะ ซึ่งอันนี้สำคัญมากนะครับ ตอนที่ผมเรียนมัธยมเนี่ย มันมีเทคโนโลยีแรกที่เข้ามาเลยนะ ก็คือไอ้เครื่องพิมพ์ดีดอะ คือทุกคนก็จะพูดกันหมดนะครับ ว่าอนาคตเนี่ย เดี๋ยวพอเรียนจบไปอะ เรียนจบมัธยมไปเนี่ย ใครที่พิมพ์ดีดไม่เป็นเนี่ย ไม่มีทางสมัครงานได้นะครับ ข้าราชกงข้าราชการอะไรเงี้ย เขาต้องใช้เป็นพิมพ์ดีดหมดนะ จะมานั่งเขียนเอกสารอย่างนี้เขาไม่เอาแล้วนะครับ คนที่พ่อแม่เขาสนับสนุนนะ เขาก็จะส่งลูกเนี่ย ไปเรียนในโรงเรียนสอนพิมพ์ดีดนะ มันเป็นโรงเรียนสอนพิเศษในตัวเมืองอะไรเงี้ยนะครับ ส่วนพ่อแม่เราก็จะสนับสนุนนะ ให้เราขุดดินปลูกผัก เอาปลาไปขายในตลาดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราก็ใช้เครื่องพิมพ์ดีดไม่เป็นนะ ทั้งๆที่บ้านผมมีเครื่องพิมพ์ดีดนะ แล้วพ่อผมเขามีบริษัทไง แล้วเขาเวลาเขาจะทำหนังสือทำอะไรเงี้ยเยอะๆ เขาก็จะจ้างเพื่อนเราเนี่ย ที่ไปเรียนพิมพ์ดีดมาเนี่ยมาทำนะ ในขณะที่เราทำไม่ได้นะครับ มันตลกมากนะครับ เพราะเขากลัวผิดไง กลัวเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอะไรเงี้ยเขาจ้างคนอื่นแล้วเขามั่นใจกว่าที่แบบจะสอนเราทำเป็นนะครับ แล้วแต่ว่าพิมพ์ดีดมันก็อยู่ได้ไม่นานนะ มันแป๊บเดียวมันก็มีคอมพิวเตอร์เข้ามานะครับ พอคอมพิวเตอร์เข้ามานี่หนักเลยนะครับ คือมันต้องเป็นบ้านที่รวยจริงๆอ่ะถึงจะมีคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งเราก็ไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเห็นเพื่อนๆในโรงเรียนเนี่ยเขาก็พิมพ์คอมพิวเตอร์ อ่า ปริ้นงานอะไรเงี้ย ครูก็สั่งจ้างเหมือนแบบประหนึ่งว่าทุกคนจะมีคอมพิวเตอร์ครับ แต่เราไม่มีอ่ะ มันจะเป็นความรู้สึกที่แย่มากนะช่วงนั้นนะ ช่วงที่คอมพิวเตอร์เข้ามาใหม่ๆนะครับ แล้วเราก็พิมพ์อะไรก็ไม่ค่อยเก่งนะ แล้วก็จะมีแบบสอบพิมพ์ดีดอะไรเงี้ย แต่ว่าหลังจากนั้นไม่นานมันก็จะมียุคของเกมออนไลน์ไง เกมออนไลน์มันเริ่มฮิตนะครับ มันก็จะมีร้านเกมเปิดใหม่ในตัวเมืองอะไรเงี้ย Ragnarok นะครับ ตอนนั้นฮิตมาก ทุกคนนี่ต้องเล่นเป็นนะ เราก็ไม่เคยเล่นหรอก แต่ว่าเพื่อนมันปั่นจักรยานเข้าไปในตัวเมืองอ่ะเพื่อไปเล่นเกมนะครับ เราก็ตามไป ผมก็ตามไปแล้วผมก็ได้เล่นเกมออนไลน์เกมหนึ่งนะครับ ชื่อว่าเกม Crystal Tale นะ เป็นเกมออนไลน์เกมแรกที่ผมเล่นนะครับ มันเป็น สาม ดี ไง แล้วผมเห็นแล้ว มันน่าเล่นนะครับ แล้วเหมือนเปลี่ยนโลกของผมเลยนะตอนนั้นน่ะ คือเราไม่เคยใช้คอมมาก่อนนะ แล้วเราต้องมาหัดใช้นะครับ เพื่อเราจะเล่นเกมเนี่ย เราพิมพ์ดีดไม่เก่งนะ คือเวลาเราตีสัตว์ประหลาดอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะมีคนวิ่งวิ่งวิ่งผ่านมาแล้วก็มาทัก สวัสดี ทำอะไรอยู่ อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะพิมพ์ตอบนะ แต่เราพิมพ์ไม่ไม่เก่งไง แล้วกว่าเราจะพิมพ์คำว่าสวัสดีได้เนี่ย สัตว์ประหลาดมันก็ตีเราตายพอดีนะครับ คือรันทดมากอะตอนนั้นนะ เราก็เลยต้องปรับ skill นะครับ ให้มันพิมพ์ให้เร็วที่สุดนะ ในสมัยนั้นเขาก็จะเรียกว่านิ้วดัชนีนะ ตามร้านเกมนะ เราจะเห็นนะ คือนิ้วเดียวนะครับ คือใครที่เคยเรียนพิมพ์ดีดเนี่ย เขาก็จะสอนกหกดเอกอาสวอะไรอย่างงี้ใช่ไหมห้านิ้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่เราไม่ได้เรียนไง เราก็นิ้วเดียวทั่วแป้นนะครับ ด้วยความเร็วแสงนะครับ เพื่อจะพิมพ์ว่าสวัสดีให้ทันก่อนที่ monster มันจะตีเราตายเนี่ย มันก็เลยทำให้ผมเก่งในเรื่องพิมพ์ดีดขึ้นมาเลยนะ แล้วมันก็ใช้ได้จริงนะครับ เพราะว่าเวลาเราไปทำงานเนี่ย เขาไม่ได้สนนะว่าเราจะใช้ห้านิ้วหรือเอานิ้วตีนมาช่วย หรือจะเอาลิ้นเลียนะ นิ้วเดียวก็ได้นะครับ ขอให้พิมพ์ให้เสร็จทันนะ มันก็ทำให้ผมมีทักษะในการใช้คอมพิวเตอร์ขึ้นมานะ คริสตันเทลเนี่ย เปลี่ยนโลกผมเลยนะ จนขนาดที่ว่าผม เก่งคอมพิวเตอร์ขึ้นมาผมทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ คือพอเราพูดว่าโปรแกรมเมอร์เนี่ย แถวบ้านไม่รู้จักนะ แถวบ้านเขาจะคิดว่า อ๋อ วาดโปสเตอร์หนังอะโปรแกรมหนังอะหน้าโรงหนังอะไรประมาณนั้นนะครับ เราก็ขี้เกียจอธิบายนะ แล้วแต่เขาจะเข้าใจนะ แต่ว่ามันสำคัญมากนะ เรื่องเทคโนโลยีเนี่ย เพราะว่าผมทำงานมาหลายบริษัทเนี่ย สิ่งที่จะเจอเป็นประจำก็คือมันจะมีพนักงานที่อายุเยอะ แล้วใช้คอมพิวเตอร์ไม่เก่งนะ ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็น ส่งอีเมลไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ ไม่รู้จักว่าอีเมลคืออะไรนะครับ บางคนก็จะย่ามใจว่า โอ้ เป็นคนเก่าคนแก่ของบริษัทนะ อยู่มาตั้งแต่บริษัทก่อตั้งมาใหม่ๆ อะไรเงี้ยนะครับ บางคนก็ได้เป็นถึงผู้จัดการเลยนะ แต่ส่งอีเมลไม่เป็นเนี่ย แต่พอมันแบบบริษัทมันโลกมันเปลี่ยนไง มันต้องใช้เทคโนโลยีไง บริษัทอื่นเขาก็เทคโนโลยีกันหมดแล้ว บริษัทเราจะมาแบบ โอ้โห นั่งเขียนเอกสารเป็นกองๆ แล้วจะค้นหาอะไรทีนี้ต้องรื้อแผนกอะไรเงี้ย มันก็ไม่ใช่ไง สิ่งที่เกิดก็คือเขาก็เขี่ยทิ้งนะ คนที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นนะครับ ซองขาวนะ สิบเดือน สิบห้าเดือนก็ว่ากันไปนะ ว่าเขาไม่เก็บไว้อยู่แล้วนะ ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับ ชีวิตมันก็จะเป็นแบบนี้นะ จนมันมีคำพูดที่ว่า สมัยนี้ใครที่ใช้คอมพิวเตอร์ไม่เป็นน่ะ ไม่มีใครกินใครใช้กันหรอกอะไรเงี้ยนะครับ หรือสังเกตไหม ตอนที่เขาแจกบัตรสวัสดิการน่ะ มันคือบัตร เอ ที เอ็ม กรุงไทยอ่ะ แต่คนส่วนใหญ่ใช้ไม่เป็นนะครับ โอ้โห แห่กันไปกดแบบตู้พังเป็นแถบๆอ่ะ มันสะท้อนถึงความล้าหลังของประชาชนในประเทศนะ รัฐบาลเขารู้ไง เขาถึงต้องแบบเน้นอะ ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ อะ เน้นเรื่องเทคโนโลยีอะ เพราะถ้าเราไม่ปรับตัวนี่คืออนาคตเนี่ยแย่แน่นะครับ เพราะตอนนี้นี่ เซเว่นอีเลฟเว่น นี่มาเป็นตู้แล้วนะ มาเป็นตู้แล้วนะครับ ตอนนี้คนเริ่มไม่ได้ใช้เงินสดกันแล้วนะครับ ใช้เงินอิเล็กทรอนิกส์กันแล้วนะ แล้วถ้าคนที่ไม่ปรับตัวใช้ไม่เป็นอ่ะ อนาคตจะอยู่ยังไงอ่ะ นะ แล้วลูกหลานคนอื่นอ่ะ เขาเก่งกันหมดอ่ะ เขาทำเป็นกันหมดอ่ะ แต่ลูกเราทำอะไรไม่เป็นเลยนะครับ หรือว่าแต่ลูกเลยพ่อแม่ก็ทำไม่เป็นอย่างเงี้ยนะ แล้ว คุณจะให้ลูกคุณเป็นแบบนี้ ในอนาคตเหรอ ทีนี้ผู้ปกครองบางคนก็แบบ กลัวถ้าจะให้ลูกเล่นเกมอ่ะ เดี๋ยวลูกเป็นคนก้าวร้าวอ่ะ ก็จะหาเกมดีๆให้ลูกเล่นนะ แต่บังเอิญว่าเราก็ เทคโนโลยีก็เข้าไม่ถึงนะครับ เล่นเกมก็ไม่เป็นจะแยกแยะยังไงว่าเกมไหนดีไม่ดีนะ ผมแนะนำเลยนะครับ กดเข้าช่องผมนี่แหละ channel ผมเนี่ย คลิกเข้าไปนะ มันจะมีปุ่มที่เขียนว่า subscribe นะครับ หรือว่ากดติดตามเนี่ย เราก็กดสักก่อนสักหน่อยนึงนะ เสร็จแล้วดู playlist นะครับ ที่ชื่อว่า Assassin's Creed ภาคสามนะครับ ลองดูครับ ดูตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย ดูตอนแรกแล้วไม่เข้าใจนะ ก็กดดูใหม่นะ บางคนดูหนังฝรั่งไม่รู้เรื่องนะครับ อย่างญาติๆผมเนี่ย คนที่อายุเยอะหน่อยอย่างเงี้ยนะครับ เขาดูหนังฝรั่งไม่เข้าใจนะ คุณดูครั้งแรกคุณอาจจะไม่เข้าใจนะ คุณต้องดูใหม่นะ เพราะดูใน YouTube เนี่ย มันดูกี่รอบก็ได้นะครับ ดูจนเริ่มเข้าใจนะ แล้วถ้าคุณดูแล้วรู้เรื่องนะ แล้วเริ่มสนุกกับมันนะ ผมบอกเลยว่าโลกคุณจะเปลี่ยนอ่ะ ฝากไว้ให้ผู้ปกครองทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังนะ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม